อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอีกสายหนึ่งแล้ว เป็นเรื่องของสายที่ผมเจอคำถามมาเยอะ ก็เลยทำมาเป็นหัวข้อเลยนะครับ ก็คือทำโลโก้ทำกราฟิก แล้วก็ใช้ AI ถามว่าเขาใช้ AI เขาบอกว่าเขาไปสมัคร Midjourney ใช้ประมาณ สามสิบ เหรียญ แล้วก็รู้สึกไม่ไม่ถูกใจ ใช้แล้วมันช่วยงานเขาไม่ได้ ผมก็ถามเขาไปว่าที่ช่วยงานไม่ได้อะคุณทำงานอะไร อ่ะงานของเขาบอกว่าเขาอยากดีไซน์โลโก้ อยากดีไซน์ใบปลิวแผ่นพับ หรืออยากได้แบรนด์ ซี ไอ เพื่อเอามาทำ setup เริ่มต้นของการสร้างแบรนด์ เพราะถ้าเกิดคุณใช้ Midjourney คุณใช้อะไรพวกนี้เพี้ยนแน่นอน มันไม่เหมาะกับงาน เหมือนคุณกำลังจะอะไรนะ ใช้ไขควงไขเพื่อถอดเอาถ่านออกมา แต่คุณไปใช้ชะแลงมางัด ซึ่งความเป็นจริงคุณใช้แค่ไขควงอ่ะ คุณใช้เครื่องมืออ่ะไม่ถูกกับสิ่งที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไป hype ว่าแบบ เขาบอกว่า Sora สอง ออกมาแล้วมัน work มาก มันดีมาก มันทำอะไรทุกอย่างได้มากเลย คุณต้องไปศึกษาก่อนว่าลองไปใช้นะ แล้วคุณลองถามตัวเองว่ามันเหมาะกับงานอะไร ถ้ามันไม่เหมาะกับงานที่เราต้องการ ต่อให้มันเทพยังไงอ่ะ มันก็ไม่ใช่นะครับ ผมขอยกตัวอย่างแล้วกันว่าสมมติโจทย์ของเราคือออกแบบโลโก้ชื่อ Space Coffee Space Coffee อันเนี้ยเราต้องการชื่อร้าน Space Coffee สไตล์มินิมอลสะอาดตา คอนเซปต์ผสมผสานระหว่างอวกาศและกาแฟสีขาวดำเป็นหลักใช้งานง่ายบนถ้วยป้ายร้านและโซเชียลมีเดีย ผมยกตัวอย่างว่าผมลองยกเครื่องมือมาแบบนี้แล้วกันสำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้และดูย้อนหลังนะครับ คุณอยากจะเริ่มออกแบบ คุณลองใช้เครื่องมือเหล่านี้ดู ใช้ Bing Image Creator อันนี้ข้อดีคือ Bing Image Creator มันเป็น DALL-E สาม ฟรีนะครับ คุณใช้ฟรีแก้ไขพวกอะไรพวกนี้ได้ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า Bing Image Creator ครับ มันก็คือเป็น Engine หรือระบบของ ChatGPT นั่นแหละนะครับ ChatGPT เราใช้สร้างรูปก็คือพวกนี้ DALL-E นะครับ ลองไปใช้ดู หรือเราจะสร้างผ่าน Google Gemini ที่เรียกว่า Nano Banana เพื่อสร้าง Mock Up ขึ้นมา หรืออีกตัวหนึ่งที่กำลังมาแรงมากๆ ชื่อ meta dot เอ ไอ ตัวนี้ก็คือใช้ฟรี เป็นของ Meta นะครับ meta dot เอ ไอ สร้างภาพฟรี สร้างรูปฟรี สร้างวิดีโอฟรีนะครับ คุณลองใช้ สาม ตัวนี้ และตัวสุดท้ายคือ recraft dot เอ ไอ อันนี้ฟรีแบบมีเครดิตแก้เวกเตอร์ได้จริงด้วย แล้วก็สามารถปรับองค์ประกอบงานละเอียดสำหรับงานต้องการความแม่นยำ สี่ตัวนี้คือตัวฟรีครับ คุณลองไปเลือกใช้ดูว่าตัวไหนเหมาะกับงานของคุณ และคุณก็ใช้ตัวนั้นจนคุณชำนาญและเป็น expert จนคุณชำนาญแล้วเป็น expert ไม่ต้อง hop ไป ไม่ต้องกระโดดไปกระโดดมา อย่าไปตามกระแสมากนะ กระแสไปได้ลองเล่นได้ลองใช้ได้ ถ้าใช้แล้วดี คุณก็ค่อยย้าย คุณพยายามใช้จนคล่องมือก่อน ถ้าคุณใช้ตัว Gemini คล่องก็ใช้ Gemini คุณใช้ Meta AI คล่องก็ใช้ Meta AI ตัวไหนถูกกับธุรกิจของคุณ เพราะคุณคือร้อยธุรกิจร้อยคนร้อยความชอบร้อยไอเดียร้อยสไตล์อ่ะ มันไม่มีทางที่คุณจะใช้ตัวเดียวและจบนะครับ ผมใช้อะไร ส่วนตัวของผมเนอะผมใช้ Midjourney อ่ะบริษัทของผมส่วนมากงานที่ใช้เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์เราใช้ Midjourney นะครับ ซึ่งเหมาะกับงานในสายของผมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็ลองดูว่าคุณลองใช้งานดูว่าตัวไหนเหมาะกับคุณเหมือนกันนะครับ ถัดมาทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเป็นเสียเงินล่ะ ผมบอกไปแล้วว่าผมใช้ Midjourney อันนี้ก็จะเป็น bias ส่วนตัวหรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมลองใช้มาหลายตัว อย่างที่ผมบอกไปเลยผม subscribe ลองใช้หลายตัวมามาก แล้วตัวที่คิดว่าจบ จบในที่นี้คือ หนึ่ง การทำงานมันต้องมีเรื่องของความเร็ว ความเร็วด้วย ไม่ยุ่งยากด้วย ใช้งานง่าย แล้วก็สุดท้ายได้งานที่คุณภาพเราพอใจ แต่คำว่าจบในที่นี้คือไม่ใช่จบ AI ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ งานยกตัวอย่างเช่น ถ้าต้องใส่ตัวหนังสือภาษาไทย งานจะจบโดยที่จบออกมาเป็นรูป แต่ไม่มีตัวหนังสือ โอเคไหม งานเป็นรูป ไม่มีตัวหนังสือ เอาตัวหนังสือมาปิดงานที่โปรแกรม จะเป็น Canva ก็ได้ จะเป็นในส่วนของโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ คุณสามารถใช้ตัวนั้นได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Ideogram นะครับ Ideogram ตัวนี้ก็คือเก่งเรื่อง text ในภาพที่สุดละนะครับ ก็อยากให้ลองใช้ดูว่าต้องการโลโก้หรือภาพที่มีตัวอักษรแม่นยำ ตัวนี้ก็คือลองใช้งานดูนะครับ ส่วนตัวผมใช้ตัว Ideogram เหมือนกันสำหรับทำพวก Grammar ใช้ทำ Presentation Grammar ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลย ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเราใช้งานเล่นๆนะครับ Recraft พวกนี้ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณภาพดีแก้ไขงานง่ายเหมาะสำหรับทดลองไอเดีย ใช้งานจริงจัง Midjourney คุณภาพสูงงานมีระดับ แล้วก็เริ่มต้น Midjourney ความแตกต่างคือใช้ฟรีไม่มี คุณจะต้องจ่ายเงิน สิบ เหรียญก่อน ถึงจะเริ่มใช้งานได้ เรื่องโลโก้ลองใช้ Ideogram นะครับ เทคแม่นยำสุดเหมาะสำหรับโลโก้ มีทั้งฟรีและเสียเงินลองใช้งานดู ใช้แล้วไม่ work เปลี่ยนไปใช้แล้วไม่ work เปลี่ยนไปใช้แล้วไม่ work เปลี่ยนไปเจอจนตัวที่ work แล้วใช้มันอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่คือ key สำคัญมากๆ โอเคนะครับ สรุปคุ้มค่าหรือไม่ ผมอยากให้มองอย่างนี้ว่าว่าถ้าคุณใช้มันหาเงินได้ ใช้มันเพื่อช่วยทำให้คุณลดระยะเวลาเพิ่มประสิทธิภาพ และทำให้คุณมีเวลาไปทำอย่างอื่น หรือทำให้คุณเอาเวลาไปคิดเรื่องอื่น ไปวางแผนกลยุทธ์อะไรก็ว่าไปเพิ่มเติมได้ ยังไงก็คุ้มครับ ต่อให้มัน สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญ หรือ ร้อย เหรียญ มันก็คุ้ม แต่มันจะไม่คุ้มเลยก็คือคุณไม่ได้ใช้เพื่อสร้างระบบ เหมือนอย่างที่ผมพูดไปในตอนต้นไลฟ์คือต่อให้คุณจะเป็น สิบ เหรียญ แต่สุดท้ายคุณไม่รู้ว่าใช้เพื่อสร้างให้มันเกิด Impact ต่อธุรกิจของคุณได้อะคุณจ่ายเงินไปแค่ สอง เหรียญมันก็มันก็เรียกว่าแพง ตอนนี้คุณเริ่มใช้แบบฟรีได้เลยนะครับ ใช้แบบฟรีแล้วก็หลังจากนั้นใช้จนคล่องแล้วเริ่มจ่ายเงินก็ค่อยว่ากัน มีตัว Leonardo ตัวนั้นก็ใช้ฟรี ไฮหลัว ไฮหลัว .ai ตัวนี้ก็ฟรี มีเครดิตฟรี อ่ะ พวกนี้เครื่องมือเต็มไปหมดเลยครับนะ วันนี้มีเป็นร้อยๆตัว